เพื่อนทักคนรอบตัวทักครับปีครึ่งครับที่ปลายจมูกบานครับคือส่องกระจกทุกวันแล้วกลัวมากว่ามันจะทะลุไม่รู้ว่ามันจะทะลุตอนไหนสวัสดีครับชื่อกันกนิษฐ์วิลารัตน์นะครับชื่อเล่นชื่อเจมส์ครับวันนี้มาทำจมูก open ซี่โครงครับกับคุณหมอทรายครับ ปัญหาตอนนี้ครับคือจมูกแท่งที่สองเป็นจมูก semi open ครับแล้วมีปัญหาจมูกปลายใสปลายตึงครับแล้วก็เสี่ยงจะทะลุแล้วก็มีปัญหาปลายจมูกตกครับ ก็เป็นตั้งแต่หลังทำเลยครับตั้งแต่ถอดเฝือกเลยครับเพื่อนทักคนรอบตัวทักครับปีครึ่งครับที่ปลายจมูกบานครับ ก็มีเสีย self แล้วก็มีแบบว่าแอบน้อยๆคิดมากครับเพราะว่าแบบคนรอบตัวทักเยอะแล้วก็แบบกังวลว่ามันจะทะลุจริงไหมหรือแบบว่ามันจะมีปัญหาอะไรอย่างอื่นอีกไหมอะไรเงี้ยครับคือส่องกระจกทุกวันแล้วกลัวมากว่ามันจะทะลุไม่รู้ว่ามันจะทะลุตอนไหน คือเจอปุ๊บมองกันเลยแล้วก็บอกว่าเจมไปจมูกใสแล้วนะจะทะลุไหมอะไรเงี้ยครับก็ไปแก้ได้แล้วรีบหาคลินิกแก้เลย สแกนไปแล้วครับรู้สึกว่ามันทำให้เรามองออกว่าจมูกที่เราทำมาจะเป็นยังไงหรือแบบว่าช่วยออกแบบทรงจมูกครับว่าทำมาก็จะเป็นแบบนี้ครับคืออยากมีแอปนี้ไว้ที่บ้าน <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับว่าหลังทำเสร็จจะเป็นยังไงตอนนี้ขอตัวไป consult กับคุณหมอก่อนนะครับ
ก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นเทคนิค open ซี่โครงเนาะใช้ graft ของตัวเองทั้งหมด แล้วก็เดี๋ยวจะแก้ปัญหาเรื่องเนื้อบางด้วยการใช้ตัวเนื้อเยื่อจากบริเวณของหน้าอกตรงตำแหน่งที่เราเก็บตัวของซี่โครงนะคะ
วันนี้มาอัปเดตจมูกครบหนึ่งเดือนครับทำด้วยเทคนิค open ซี่โครงครับผม ชอบทรงจมูกมากเลยครับรู้สึกว่าเข้ากับหน้าตัวเองแล้วก็ความโด่งสวย slope สวยแบบว่าตรงตามบีฟครับ แผลซี่โครงไม่มีเจ็บเลยครับรู้สึกว่าถ้าตอนแรกๆก็เจ็บน้อยมากเลยครับแล้วก็แป๊บเดียวก็ไม่เจ็บเลยครับแผลโอเคดีครับสมานเร็ว slope มากสวยมากทำที่ไหนอะไรยังไงครับมั่นใจขึ้นมากเลยครับรู้สึกว่าทำมาแล้วหน้าเปลี่ยนดูดีขึ้นแล้วก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องแบบว่าจมูกจะทะลุหรือแบบปัญหาอะไรครับ อย่างแรกเลยครับคือประทับใจตั้งแต่ตอนที่ว่ามา consult กับคุณหมอครับคุณหมอให้คำแนะนำดีมากเลยครับบอกแบบปัญหาที่เรามีแบบชัดเจนมากเลยครับว่าแบบมีอะไรบ้างแล้วก็ให้เรามองภาพออกว่าเฮ้ยมันร้ายแรงมากเลยนะครับเราต้องรีบแก้อะไร ชอบมากเลยครับคือมันทำให้เรารู้ว่าจมูกที่เราต้องการอ่ะจะออกมาแบบไหนถ้าเราทำเสร็จให้ร้อยเต็มสิบชอบมากครับคลินิก open นะครับไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับคือเจ็บน้อยมากๆเลยครับรู้สึกว่าโอเคกว่าแบบทำแบบปกติอีกฝากแนะนำด้วยนะครับถ้าใครอยากเสริมจมูกแก้จมูกก็แนะนำที่ DSC Clinic เลยครับผม